สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดไพรพัฒนานะครับ นี่ครับ เราเข้ามาผ่านหน้าวัดมาแล้วเราก็เข้ามาจอดที่ลานจอดรถ แล้วเราจะมีรถแบบนี้นะครับ จอดอยู่สีเหลืองๆเนี่ยแบบนี้นะครับ จอดอยู่เป็นจุดๆให้เห็นเด่นชัดเลยตรงในตลาดเนี่ยที่จอดรถฟรี เราก็จอดรถตรงนี้นะครับใครอยากกินข้าวตรงนี้ก็มีฟู้ดเซ็นเตอร์นะครับ ผ่านถนนเส้นหน้าวัดมานะครับ วัดไผ่พัฒนา เปิด Google Map มาเลยนะฮะใครมาที่นี่ก็ต้องไหว้ไก่ไหว้เขาเรียกว่าว่าวนะฮะรถนี้ให้ขึ้นฟรีนะครับ มาดูกันมีแฟลชด้วยโอ้โหเดี๋ยวนี้การเขาเรียกว่า ขายของการขนส่งอะไรก็ง่าย ส่งแฟลชกลับบ้านเลยฮะซื้อของที่นี่เสร็จใช่ไหมครับ วันนี้เรามากับนี่ครับคุณตาล NIA นะครับเตคิดนะครับเตคิด เตคิดนะครับ เดอะยูเนียนศรีสะเกษธุรกิจรุ่นใหม่นะครับนี่วัดไพรพัฒนานะครับ เราขี่เลยมาก่อนแล้วก็จอด คือตรงนี้จอดได้หลายที่นะครับฟรี เราจะเข้าไปวัดไพรพัฒนากันแล้วขึ้นรถมานะฮะ อันนี้วันธรรมดานะครับที่เรามาก็คนก็ยังเยอะนะครับแรงศรัทธา เข้ามาแล้วครับ มากราบหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับเดี๋ยวเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามา นี่คือกุฏิหลังแรกครับเดี๋ยวเข้ามาท่านจะอยู่นี่สมัยก่อนนะฮะนี่คือกุฏิหลังแรก เข้ามาก็จะมีจุดให้ทำบุญต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีอุโมงค์พ่นฆ่าเชื้อนะครับเดี๋ยวเราก็ลงนะครับ หลวงปู่สวงท่านจะอยู่ที่เจดีย์มณฑปนี่นะครับ ข้างบนนะครับเจดีย์มณฑปตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปฆ่าเชื้อให้มีละอองตลอด เข้าไปฆ่าเชื้อนะครับ พวกนี้ติดเชื้อทั้งหมดครับ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะครับเข้าไปฆ่าเชื้อนะเข้าไปฆ่าเชื้อครับ อันนี้คุณตาลจาก NIA สำนักนวัตกรรมแห่งชาตินะครับเราเข้าไปนะฮะ โอเคนะครับ นี่ท่านจะอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปกราบท่านกันนะครับ ใครจะไหว้ธูปไหว้เทียนก็คือตรงนี้ก่อนเข้ามานะข้างบนเขาไม่อนุญาตนะครับ ก็จะเป็นเราขึ้นมาจากมณฑปที่เราเดินขึ้นมานะฮะเข้ามามีชุดบูชาบูชาก็ได้ไม่บูชาก็ได้ก็กราบท่านข้างในนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบท่าน ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบนะครับ ใครสายของหวยก็ตรงนู้นครับ ต้นตะเคียนเดินตามหาใส่ชีวิตโคกระบือ นะครับ เป็นอีกจุดท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะถ่ายรูปก็ข้างหลังฮะ เป็นมณฑปนี้นะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เราเข้ามาในมณฑปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลอดหลวงปู่สวงพร้อมกันนะครับ ลอดใต้โลงท่านนะครับทุกคน ขอให้สิ่งไม่ดีออกไป มีแต่สิ่งดีๆ นะครับ
เสร็จเรียบร้อยก็ลุกเดินซ้ายมือเลยนะครับ กราบไหว้ขอพร เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดินลอดใต้หลวงปู่อีกทีนะครับ ย่องอยู่ใต้หลวงปู่เลยนะครับ
สามรอบก็ได้นะครับ รอดเลย
เข้ามาใหม่ครับ เดินมานั่งใหม่ครับ มาใหม่นะครับท่าน
เดี๋ยวถ่ายหลวงปู่
กราบไหว้ขอพรข้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนท่านจะลุกเดินซ้ายมือนะครับ เดินลอดใต้หลวงปู่นะครับ
ครับ อธิษฐานจิตไปด้วยกันนะครับทุกท่าน เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวดูหลวงปู่ก่อน โอเคนะครับ